สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok idle adventure นะครับ วันนี้มีสัตว์ตัวใหม่มาอีกแล้วนะครับ ผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบาน ผู้รู้เวทมนต์นะครับมังกรวิเศษปรากฏตัวแล้ว มังกรตัวนี้ทำอะไรใช่ไหมครับ ก็คือมันมีการที่เพิ่ม SP เดี๋ยวมีอ่านให้ดูนะครับ skill หนึ่งจะเป็น damage นะ สร้างความเสียหายเวทมนต์ด้วย M Attack ต่อศัตรูทั้งหมดด้วยคล้ายๆไอ้พวก Storm Gust แล้วนะ แล้วก็ทำให้ศัตรูทั้งหมดสูญเสีย SP อย่างต่อเนื่องด้วย โอ้โห มีโอกาสใช้งาน 30% แปลงร่าง อันนี้คือฟื้นฟู Max SP ของเรานะครับ ให้กับเพื่อนทั้งหมดด้วยนะ ค่อนข้างดี skill 3เมื่อมีผลเข้าสู่สนามรบปล่อยลมหายใจชีวิตไปรอบๆอย่างต่อเนื่องทุก 5 วินาทีสร้างผลรักษาด้วยก็คือ มี heal ตัด SP ฝั่งตรงข้ามมี damage แล้วก็บวก SP ให้เราค่อนข้างดีนะ คือหมีมองว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้ใช้ PVE เท่าไหร่ครับ หลักๆ คือใช้ประตูแห่งทางไกล เพราะว่าSP มันไม่ค่อยพออ่ะ มันคือต้องบอกว่าหลังๆเนี่ยบอสมันถึกมากครับ ยิงไปประมาณสัก 3-4 ห้องไป SP หมดแล้ว ถ้าเกิดเรามีตัวนี้จะดีมาก แล้วก็เป็นในส่วน PVP PVP นี่ต้องมีเลยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่กล่าวว่าจะเล่นแบบเป็นหลักนะครับ ตัวดูด SP แล้วก็เพิ่ม SP บวก heal ใส่คู่กับพระเลย ถ้าเกิดจะซื้อทั้งทีก็ใส่คู่กับพระนะครับ ลง PVP เห็นผลมาก หลังจากนั้นให้ดองทองยาวๆไปเลย เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าตัว beta ต่อไปเป็นสายเวทนะ เห็นเขาบอกแบบนั้นแหละ มันตอนนี้มันเหลือไม่กี่ตัวแล้วที่จะต้องเข้านะครับ ไม่รู้เกมเราจะอยู่ถึงหรือเปล่านะ ต้องลองมาดูกันนะครับ heal มันคือ heal ทุก 5 วินะ แล้วก็เด้ง SP เด้ง SP คือถ้าทำหมีว่าค่อนข้างคุ้มมากนะครับ แต่คือตัวหมีคงไม่ test ให้นะ เพราะว่าหมีไม่ได้เน้น PVP อยู่แล้ว แค่เข้าไปยิงหอ10ชั้นหมีก็ไปแล้วเดี๋ยวนี้นะ ยิงแล้วก็ส่งไอ้นั่นครับเครื่องบินแค่นี้นะ คือต้องบอกว่า skill แรกมันเนี่ย burn mana เหมือนพระครับเหมือนฟ้าเหมือนพระพระแฟกไอ้นั่นอะไรนะขวดเขียวแต่โอกาสสำเร็จ 30% ถ้าเกิดเวล 10% 50% แต่ว่าอย่างที่บอกคือคงไม่มีใครไป ซื้อตัวนางซ้ำหรอก ค่าตัวนางอยู่ที่ 10,000 ทองนะครับ เพื่อนๆสามารถกดดูได้ ดากอนแคนน่าจะใช่บ้างนะ ใช่ด้วยปีกมังกรนะครับ ก็ตัวนางก็เป็นมังกรอยู่แล้วนี่เห็นไหมเราสามารถส่งเจ้าดากอนแคนให้แล้วก็ปีกได้นะครับ ก็คือสรุปมีสรุปราคาให้ก็ตัวละ10,000 ทอง10,000 ทองนะครับจริงๆไม่ต้องไปเปิดไม่ต้องมีไม่ต้องไปซื้อตัวซ้ำหรอกเอาแค่ตัวเดียวใช้งานได้ก็พอแล้วแค่นั้นเองหลักๆ อันนี้มีสรุปให้ฟังนะถ้าเกิดใครที่แบบอยากสบายประตูแห่งทางไกลแบบว่าไม่กลัวปัญหา SP หมดแล้วก็คนที่ชอบ PVP หมีว่ายังไงก็ต้องมีครับแต่ถ้าเกิดคอนเทนต์ PVE หมีมองว่ากลางๆกลางๆนะ เพราะ PVE มานามันมีหมดด้วยเหรอวะหมีไม่เคยหมดเลยนะมานามีหมดปะ ส่วนใหญ่ไม่หมดส่วนใหญ่ปัญหาของ SP หมดเนี่ยมานาหมดมันจะเป็นในเรื่อง PVP กับประตูแห่งทางไกลมากกว่าประมาณนี้นะครับไอ้ไงก็ขอให้คนเล่นเกม Ragnarok Idle Adventure อย่างมีความสุขนะครับเผื่อใครที่แบบว่าอยากสบายประตูแห่งทางไกลแล้วก็ PVP ก็สามารถจัดไปได้นะครับแต่ว่าหมีทองไม่พอแม้จะลองให้ <laughs> จะให้เติมก็กระไรอยู่เพราะว่าเกมนี้มันแบบ หมีอิ่มตัวแล้วสำหรับหมีนะสำหรับหมีอิ่มตัวนะครับแต่ว่าอาจจะแบบมาทำคอนเทนต์พูดคุยกับเพื่อนๆขำๆแล้วกันประมาณนี้นะครับ เผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะสำหรับ Ragnarok Idle Adventure ก็ยังอยู่นะถ้าลงไปยังมีคนดูอยู่ก็ยังไงก็ยังลงอยู่นะครับแล้วเจอกันนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวมีดูให้ตัวต่อไปเราเพื่อนๆที่แบบว่าไม่รีบนะ เนี่ยเดี๋ยวมันจะไล่ step ไปเลยครับเนี่ยล่าตอนนั้นธนาธรใช่ไหมต่อไปก็เป็นมังกร ต่อไปก็ต้องเป็นซาร่า ซาร่าต่อไป ถ้าหมีฟังมาไม่ผิดนะ เนี่ยซาร่ามันมีฟื้นฟู SP ด้วยดูดิให้กับกองกำลังด้วยอ่ะ หมีว่าซาร่าเด็ดกว่านะ ไม่เรามาอยู่ที่การใช้งานแล้วกันเพื่อนๆเอาไว้ซับเอาไว้ใน SP ป่ะโอ้นี่ฟื้นฟู SP 2 skill เลยว่ะเฮ้ยไปลองเปิดซาร่าดีกว่าไหมวะเนี่ยเอ้ยนี่ก็ฟื้นฟู SP ซาร่ามันฟื้นฟู SP 3 skill เลยว่ะ Max HP 1% ต่อสนุกคือมี damage ด้วยนะแรงด้วยนะซาร่านี่ไม่ได้เบานะครับมันคิดจาก damage จาก Max HP ด้วย พวก Paladin จะโดนแรงมากนะ อันนี้ต้องอยู่ที่เพื่อนๆดุลพินิจแต่ว่าหมีว่าซาร่ามาแพงอยู่แล้วแหละอันนี้ไม่ต้องห่วงเลย อาจจะแบบ จ่าย 5,000 บาทอะไรเงี้ยนะซาร่าประมาณนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดคนที่งบไม่เยอะก็จัดนี่ไปก่อนก็ได้ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าซาร่าจะมาแบบไหนนะ แต่ว่าหมีว่าน่าจะแพงอยู่แล้วคือดูตัวแล้วมันน่าจะ OP นะครับขอให้คนเล่นเกม Ragnarok idle adventure อย่างมีความสุขเผื่อใครมีคำถามอะไรเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์ได้หรืออยากให้หมีทำไกด์เกี่ยวกับเกมนี้ช่วยเหลือผู้เล่นได้ทุกท่านนะครับแล้วเจอกัน